สวัสดีครับท่านผู้ชม Lama News ขอนำพาท่านผู้ชม มายังสมรภูมิ การสู้รบ กันระหว่างรัสเซียกับยูเครน ในวันที่ 1028 ครับ เริ่มจากภูมิภาคคุส ก่อนนะครับ วันนี้มีทั้งทหารราบ รถเกราะรถถังนะครับ แต่ส่วนใหญ่ ก็ยังเป็นทหารราบนะครับกับยุทธวิธี คลื่นมนุษย์ของทางกองทัพรัสเซีย นะครับ ต้องใช้คำว่าหลั่งไหลกันเข้ามานะครับทางทหาร รัสเซียทหารเกาหลีเหนือ นะครับถึงจะเหมาะสม มาทั้งกลางวันกลางคืนนะครับบุกเข้ามาตลอด ยอดการสูญเสีย กำลังพล ก็มากมายก่ายกองนะครับที่รายงาน ในวันนี้ครับยังไม่ใช่ ยอดจริงทั้งหมดนะครับ เอาเท่าที่ โดรนสำรวจได้นะครับเอาเท่าที่พบเจอ ครับแล้วก็ ทางทหารยูเครนนั้น ไม่ได้เข้าปะทะกับทหารรัสเซียโดยตรงนะครับ จะใช้ โดรนสังเกตการณ์แล้วก็ใช้อาวุธ ยิงจากระยะไกลนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้ว ยอดเสียชีวิต ของกองทัพรัสเซียนั้น มีมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ทางกองทัพรัสเซียครับไม่มีเวลาที่จะ เก็บศพทหารที่เสียชีวิตนะครับ เมื่อเสียชีวิตแล้ว ก็กลายเป็นสิ่งที่ ไร้ค่านะครับ ซึ่ง สิ่งที่ ต้องการ สิ่งที่ รัสเซียต้องการมากที่สุด ก็คือพื้นที่นะครับ ส่วนพื้นที่ ของยูเครนนั้นนะครับในประเทศยูเครนนั้นก็อ่วมนะครับเรียกว่า อ่วมอรไทยนะครับทำ ภาษาบ้านเรา รัสเซียถล่ม ด้วย โดรน ซาเฮดแล้วก็ขีปนาวุธนะครับ ยิงเข้าไปไม่เลือกนะครับทั้งแนวหน้าแนวหลัง ตึกรามบ้านช่อง ขีปนาวุธครับยิงเข้าไปเลยครับ ตกที่ไหนก็ช่าง จะเป็น พื้นที่ทางทหารหรือว่า พลเรือน ครับ ใครจะบาดเจ็บล้มตายครับ ก็ไม่สนใจ ช่วงเริ่มสงครามก็แบบนี้นะครับ ทางกองทัพรัสเซียนั้น ครับยิงไปเลยนะครับทั้ง ตึกรามบ้านช่อง ผู้เฒ่าผู้แก่ลูกเล็กเด็กแดง ยิงกระหน่ำเข้าไป หลังจากนั้นก็ใช้รถแมคโครนะครับ ตามมากวาดลงหลุม ฝังลงไปแถวๆนั้นแหละ ครับ ฝังไม่หมดก็ ทิ้งไว้อย่างนั้น ครับทำให้ ชาวโลกทนดูไม่ไหวนะครับจึงต้อง ระดมกำลัง ความช่วยเหลือเข้ามายังยูเครน ผลของการสู้รบกันในวันที่ 1028 เป็นดังนี้นะครับ ทหารรัสเซียเสียชีวิต 2,200 นายนะครับ ทั้ง ทหารที่เป็นชาวรัสเซียและชาวเกาหลีเหนือนะครับจะถูกนับรวมเป็น ทหารรัสเซียทั้งหมดนะครับ ได้รับบาดเจ็บเพิ่ม 11,000 นายนะครับรถถังถูกทำลาย 8 คัน รถเกราะ ถูกทำลาย 24 คัน ยานยนต์ 115 คัน ปืนใหญ่ 42 ระบบ โดรน 79 ลำ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ ถูกทำลาย 1 อุปกรณ์พิเศษ ถูกทำลาย 6 ครับกระสุนปืนใหญ่ 3,000 นัด กระสุนปืนเล็ก 100,000 นัด RPG 5,000 นัด อันนี้แอดมิน ประเมินประมาณเอานะครับเป็นระดับต่ำสุดนะครับที่ใช้ในแต่ละวัน รวมมูลค่าความเสียหายของกองทัพรัสเซีย ในวันที่ 1028 เท่ากับ 14,473,817 ล้านบาทนะครับ เพิ่มจาก เมื่อวานนี้ 18,591 ล้าน2แสนบาทนะครับ กับทหารของรัสเซียเองหรือว่ากับทหารของเกาหลีเหนือเองก็เช่นกันนะครับทางกองทัพรัสเซียนั้น ไม่ ได้เห็นค่าหรือว่าไม่ได้ให้ความสำคัญ กับคุณค่าของชีวิต นะครับมองทหารครับราวกับว่าเป็น เหมือนมด หมดแล้วก็เกณฑ์เข้ามาใหม่ นะครับ แต่สิ่งที่ปูตินอธิบายกับ สื่อมวลชน และอธิบายกับคิมจองอึนก็คือ ปฏิบัติการพิเศษของเรา ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้ว นะครับชัยชนะนั้นอยู่เพียงแค่เอื้อมเท่านั้น Lama News ขอ ฝากข้อความ ไปถึงองค์การสหประชาชาติ ที่ น่าจะเป็นที่พึ่ง สุดท้าย ของทุกประเทศในทั่วโลกนะครับ เสร็จสิ้นสงคราม ระหว่างรัสเซียยูเครนแล้ว ขอให้ทาง สหประชาชาติได้ทบทวน แล้วก็ได้หามาตรการนะครับ ขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะ หยุดยั้ง การก่อสงคราม การก่ออาชญากรรม กับมวลมนุษยชาติ ให้ สามารถควบคุม โลกของเรา ให้อยู่ในความ สงบสุข ได้อย่างแท้จริง นะครับ กราบ เรียนท่านผู้ชมช่อง Lama News ทุกท่านด้วยนะครับ มีความคิดเห็นประการใด เกี่ยวกับ ความสุขและสันติภาพของโลกของเรา ก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ Lama News ยินดีที่จะเป็นพื้นที่เปิดพื้นที่สำหรับทุกท่าน นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกราบขอบพระคุณทุกคำติชมครับสวัสดีครับ